ถ้าช่วยชาวเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์บ้าง เขาจะเลิกปลูกยาเสพติดคือฝิ่น ถ้าพวกเราทุกคนไปช่วยเขา ก็เท่ากับช่วยบ้านเมืองให้มีความดี อยู่ดี กินดี และปลอดภัยได้อีกทั่วประเทศ พระราชดำรัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานมาเกือบ 50 ปีมาแล้ว เป็นจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์สำคัญ ที่สามารถพิชิตความรุนแรงของปัญหายาเสพติด ที่เรื้อรังมานานนับร้อยปี ให้หมดไปยังแผ่นดินไทยด้วยสันติวิธี
โรงเรียนบ้านลำพาด ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยินดีต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านลำพาด ตั้งอยู่หมู่ 4 บ้านลำพาด ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 บริหารงานโดยนายบดินทร์ สินตั้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำพาด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน และนักเรียนจำนวน 103 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านลำพาดได้ดำเนินการตามนโยบาย โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งหมด 7 มาตรการดังนี้ค่ะ มาตรการที่ 1 การมีนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. มีนโยบายโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งหมดโดยจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษร โดยครอบคลุมประเด็นดังต่อไปนี้ มีการตั้งคณะกรรมการทำงาน จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศ การจัดทำข้อกำหนด เฝ้าระวัง สอดแทรกความรู้ ส่งเสริม ดูแล ทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน และมีการระบุข้อห้ามสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ของโรงเรียน และมีมาตรการลงโทษถ้ามีการฝ่าฝืน มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. การบริหารจัดการองค์กร โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะทำงาน โรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และมีนักเรียนอาสาสมัคร เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2. การดำเนินงาน โรงเรียนมีการสำรวจสถานการณ์การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ภายในโรงเรียนก่อนและหลังดำเนินงาน ทั้งนี้โรงเรียนยังมีการดำเนินกิจกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่อง มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการติดป้าย ติดสติกเกอร์ ปรับเปลี่ยน เฝ้าระวังมุมอับ จัดมุมเรียนรู้ และนำเสนอสื่อสัญลักษณ์ เพื่อไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนมีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆ ในทุกๆ กลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมไปถึงมีการสอดแทรกในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันวิชาการ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมโฮมรูม และกิจกรรมประชุมระดับชั้น เป็นต้น มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วม ดูแลรักษาสภาพแวดล้อม เฝ้าระวัง จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ความรู้ มีนักเรียนแกนนำเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผ่านการอบรม โรงเรียนมีการดำเนินงานของชมรมเจนซีอย่างเป็นรูปธรรม โดยจัดตั้งชมรมเจนซีตามมาตรการที่ 5 ลงทะเบียนระบบสมาชิกกับโครงการเจนซีสตรองไม่สูบของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยชมรมเจนซีมีกิจกรรมด้านโซเชียลมีเดียที่มีการขับเคลื่อนเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ โดยประชาสัมพันธ์ในเพจ Facebook ของโรงเรียน มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า โรงเรียนมีกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า โดยการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ให้คำแนะนำ ปรึกษา เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการประสานความร่วมมือกับบุคลากรอื่นในโรงเรียน มีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง มีการส่งต่อนักเรียนที่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ไปรับการบำบัดรักษากับหน่วยงานภายนอก ส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง นักเรียนที่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และมีการส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง เป็นผู้รับผิดชอบ โครงงานเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า จากผลการดำเนินงานจำนวนนักเรียน 100% ยืนยันจะไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และมาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โรงเรียนดำเนินกิจกรรมบ้านปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า โดยมีการเผยแพร่ความรู้เรื่องอันตรายของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ที่มีผลต่อการพัฒนาทางสมอง และสุขภาวะของเด็กและผู้ปกครอง มีกิจกรรมส่งเสริมให้บ้านปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า มีกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้แก่ชุมชน มีการสอดแทรกความรู้เรื่องการไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเฝ้าระวัง รณรงค์ร้านค้าไม่ให้จำหน่ายบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่นักเรียน จากการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน ครู และบุคลากร มีความพึงพอใจอย่างมาก ต่อการดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก ต่อการดำเนินกิจกรรมบ้านปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และชุมชนมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก ต่อการดำเนินกิจกรรมชุมชนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ร่วมกับโรงเรียน โรงเรียนบ้านลำพาด ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติรับชมวิดีทัศน์ในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ